โมบายแบงกิ้งล่ม
อ๋อค่ะ
แบงก์ชาติเขาก็ดีตอนนี้เขารายงานออกมาเป็นไตรมาสเลยน้อง จะบอกให้เลขสวยมากเลยไตรมาส 3เดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ไตรมาส 3 แอปพลิเคชัน Mobile Banking
ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมท่านผู้ชมเลขสวยจริงๆไตรมาส 3ก็แปลว่าไตรมาสตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยายนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีสถิติโมบายแบงกิ้งขัดข้อง หรือล่ม เพิ่มขึ้นจากไตรมาส 1กับไตรมาส 2ของปีนี้ โดยขัดข้องเป็นจำนวน7ครั้ง7ชั่วโมงน้องไบรท์ของ 7ธนาคาร
ค่ะ 7 ครั้ง
นี่
7 ชั่วโมงของ 7 ธนาคารนะคะ
7ครั้ง7ชั่วโมงของ7ธนาคาร ของไตรมาส 3ประกอบด้วยธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารเกียรตินาคินภัทร ธนาคารทหารไทยธนชาติหรือ TTB แล้วก็ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ อ๋อ มี UOB ด้วย 7 ธนาคาร
โดยขัดข้องเป็นเวลาเท่ากันทุกแห่งเลย
คือประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
1ชั่วโมงก่อนจะกลับมาทำงานได้ ซึ่งเป็นการขัดข้องของระบบโมบายแบงกิ้งเพิ่มขึ้นจากไตรมาส 2และไตรมาส 1ด้วย
ไตรมาสที่2เนี่ยขัดข้อง 2 ธนาคาร 3 ครั้ง 5 ชั่วโมง แต่พอไตรมาส 3เนี่ยค่ะขัดข้อง 7 ครั้ง 7 ธนาคาร แล้วก็ 7 ชั่วโมง โดยเฉลี่ยกันไปธนาคารละประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาทำการได้
นี่ก็แปลว่ายังไงเลขสวยซะด้วยนะ7ครั้ง
7 7 7
7 ชั่วโมง7ธนาคาร
ค่ะ
7
7
มันมีอารมณ์นี้เวลาแบงก์โมบายเราไปซื้อของ แล้วไปกินข้าว แล้วก็ปรากฏว่า ไม่ได้
แล้วเราก็
ทำยังไงวะธุระก็ต้องรีบไปงานก็ต้องเข้าไป จะไปบอกแม่ค้าว่าโมบายขัดข้องเงินสดก็ไม่มี สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นคำเดียว คือนั่นแหละ นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
โมโหไง ก็เพียงว่า ใช่ไหม777
7 7 7
ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจดี